สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 6 กันยายน 2567 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 18:13 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายจูเวงซียูดือจีซุสมาติงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตประจำประเทศไทยซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2565 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางนีนางเบอาปีนุชมาติงส์ภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา 18:24 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ดังนี้ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายชูศักดิ์สิรินินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายพิพัฒน์รัชกิจปราการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมทั้งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างๆโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่แก่คณะรัฐมนตรี
รู้สึกยินดีที่ได้ มีโอกาสพบ ท่านนายกและรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในวันนี้ ก็ขอ ให้พร ด้วยความยินดี ให้ คณะรัฐมนตรี มีกำลังใจ มีความ มุ่งมั่นที่จะปฏิบัติหน้าที่ ตามที่ได้ถวายสัตย์ไปแล้ว เพื่อประโยชน์ ส่วนรวมของประเทศชาติและประชาชน ซึ่ง ข้าพเจ้าก็มั่นใจว่า จะปฏิบัติได้ อย่างดี ก็ขอเป็นกำลังใจให้ณ โอกาสนี้และตลอดไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 18:23 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ปลัดกระทรวงกลาโหมคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่พร้อมด้วยภริยา นายทหารสัญญาบัตรในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมผู้แทนสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมคณะกองทัพไทยผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศและรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคู่สมรสคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขคณะผู้บริหารระดับสูงกระทรวงสาธารณสุขและข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคณะผู้บริหารและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกรุงเทพมหานคร เลขาธิการสภากาชาดไทยคณะผู้บริหารคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทยคณะกรรมการคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่พนักงานสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะกรรมการมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์คณะกรรมการอำนวยการและเจ้าหน้าที่สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คณะกรรมการสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติกรุงเทพมหานครคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สมาคมลูกกตัญญูแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีคณะผู้บริหารบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนคณะกรรมการมูลนิธิเกียรติร่วมมิตรเพื่อการศึกษาคณะผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนราชวินิตมัธยมและคณะผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนราชวินิตคณะผู้บริหารข้าราชการครูสมาคมนักเรียนเก่าสมาคมครูผู้ปกครองและครูและนักเรียนโรงเรียนภปร.ราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะกรรมการอำนวยการสภาองค์การพัฒนาเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีคณะกรรมการอำนวยการสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะกรรมการมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและสิ่งของเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2567 และวันนี้เวลา 14:46 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทรงเปิดการประชุมวิชาการเรื่องราชบัณฑิตมองไกลนำวิจัยปรับตัวรับมือโลกร้อนซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกระหว่างวันที่ 6-7 กันยายน 2567 เพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ 100 ปีของราชบัณฑิตยสภาในปี 2569 เพื่อให้เกิดความร่วมมือกันระหว่างสมาชิกของราชบัณฑิตยสภาทั้ง 3 สำนักผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกและบุคลากรทั้งจากภาครัฐและเอกชนได้ประชุมปรึกษาหารือร่วมกันเพื่อศึกษาหาแนวทางแก้ปัญหาและป้องกันผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศภาวะโลกร้อนและ PM 2.5 แล้วจัดทำเป็นเอกสารข้อเสนอแนะและแนวทางแก้ไขปัญหานำเสนอต่อรัฐบาลให้พิจารณาดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมและเป็นรูปธรรมมากขึ้น ซึ่งจะจัดเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปี 2567 ถึง 2569 เป็นการเตรียมการที่ราชบัณฑิตยสภาจะก้าวเข้าสู่ศตวรรษใหม่ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการซึ่งจัดแสดงความเป็นมาของราชบัณฑิตยสภาและนิทรรศการที่เกี่ยวกับแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาผลกระทบที่เกิดจากโลกร้อนเช่นผลกระทบโลกร้อนและความพร้อมในการรับมือปรับตัวของประเทศไทยโลกร้อนกับการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพตลอดจนผลกระทบของสภาวะโลกร้อนและโลกเดือดต่อความมั่นคงด้านเกษตรและอาหารของไทย ราชบัณฑิตยสภาเป็นสถานที่บำรุงสรรพวิชาซึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2469 เพื่อการค้นคว้าและวิจัยเพื่อเผยแพร่ส่งเสริมแลกเปลี่ยนความรู้พัฒนาอนุรักษ์และให้บริการทางวิชาการให้เป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระวโรกาสให้นักศึกษาใหม่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนและรับพระราชทานพระโอวาทประจำปีการศึกษา 2567 ผ่านระบบออนไลน์ วันนี้เวลา 13:56 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เสด็จออกณอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่พระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์รัชตะ รัชตะนาวินรักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำนักศึกษาใหม่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีประกอบด้วยวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี คณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์และนักศึกษาโครงการจัดตั้งคณะวิทยาศาสตร์ รวม 425 คน เฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตน ประจำปีการศึกษา 2567 ผ่านระบบออนไลน์ ในการนี้พระราชทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนและศึกษาเล่าเรียน เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศชาติความว่าข้าพเจ้าขอน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเรื่องของการศึกษาที่พระราชทานไว้ว่าการศึกษาหาความรู้สำคัญตรงที่ว่าต้องศึกษาเพื่อให้เกิดฉลาดรู้ คือรู้แล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆโดยไม่เป็นพิษเป็นโทษการศึกษาเพื่อความฉลาดรู้มีข้อปฏิบัติที่น่าจะยึดเป็นหลักอย่างน้อย2ประการประการแรกเมื่อจะศึกษาสิ่งใดเรื่องใดให้รู้จริงควรจะศึกษาให้ตลอดครบถ้วนทุกแง่ทุกมุมไม่ใช่เรียนรู้แต่เพียงบางส่วนบางตอนหรือเพ่งเล็งเฉพาะแต่เพียงบางแง่บางมุมอีกประการหนึ่งซึ่งจะต้องปฏิบัติประกอบพร้อมกันไปด้วยเสมอคือต้องพิจารณาศึกษาเรื่องนั้นๆด้วยความคิดจิตใจที่ตั้งมั่นเป็นปกติและเที่ยงตรงเป็นกลางพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเป็นแรงบันดาลใจให้ข้าพเจ้าก่อตั้งสถาบันการศึกษาแห่งนี้ ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาทุกท่านจะใช้เวลาและโอกาสอันมีค่านี้สั่งสมความรู้ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญอย่างฉลาดและมีสติประสบความสำเร็จในการศึกษาตามที่มุ่งหวังและเป็นบัณฑิตที่มุ่งมั่นทำความดีมีเมตตาและสามัคคีเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีค่าและสร้างความมั่นคงให้แก่ตนเองครอบครัวและประเทศชาติต่อไป
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานในงานวันคล้ายวันกำเนิดโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีครบ113 ปี วันนี้เวลา 9:51 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีทรงเป็นประธานในงานวันคล้ายวันกำเนิดโรงเรียนครบ113 ปีในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2454 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นโรงเรียนตัวอย่างชายประจำมณฑลจันทบุรีปัจจุบันเป็นโรงเรียนสหศึกษาอยู่ในเครือข่ายสถาบันการศึกษารัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 มีนักเรียน 2,815 คน โอกาสนี้ทรงเป็นประธานในพิธีเปิดห้องปัญญารัตนะ ซึ่งเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นตามปรัชญาประจำโรงเรียนคือปัญญานรานังรัตนังปัญญาเป็นรัตนะของนรชนใช้สำหรับเป็นห้องจัดประชุมทางไกลห้องสารสนเทศจัดแสดงผลงานและการดำเนินงานต่างๆของโรงเรียนรวมทั้งให้บริการทางการศึกษาและการจัดประชุมสำหรับโรงเรียนต่างๆในสหวิทยาเขต จากนั้นประทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์แก่นักเรียนผู้มีผลการเรียนดีและมีความประพฤติดี Best All Around เสียสละเพื่อส่วนรวมอันเป็นคุณลักษณะของพลเมืองที่พึงประสงค์พร้อมกับประทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริหารที่เข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่แก่ข้าราชการครูที่พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ประทานเข็มเกียรติคุณแก่ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ30 ปีและ10 ปีและประทานทุนการศึกษากองทุนเพชรรัตน์สุวัฒนาแก่นักเรียนที่ได้รับรางวัลระดับประเทศและมีจิตอาสาทุนการศึกษามูลนิธิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ในพระสังฆราชูปถัมภ์แก่นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์รวมถึงรางวัลพระเกี้ยวเพชรเกียรติภูมิความสำเร็จค่ายิ่งใหญ่แก่นักเรียนที่สร้างชื่อเสียงระดับประเทศและทุนการศึกษาเนื่องในวันคล้ายวันกำเนิดโรงเรียนแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์รวม102คน โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อส่งเสริมให้เด็กได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้ประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันสุดท้าย วันนี้เวลา 10:09 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีโอกาสนี้มอบปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ 7 คนและมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชและมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายรวม 2,174 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นผลิตบัณฑิตและพัฒนากำลังคนให้มีสมรรถนะสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานการพัฒนาเชิงพื้นที่และความต้องการของประเทศเน้นสร้างประสบการณ์ร่วมกับสถานประกอบการในพื้นที่และใช้กระบวนการวิศวกรสังคมเป็นกลไกในการพัฒนา Soft Skills ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์การทำงานร่วมกับผู้อื่นการสื่อสารและการสร้างนวัตกรรมพร้อมทั้งมีทักษะที่จำเป็นในยุคปัจจุบัน ด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชได้น้อมนำพระบรมราโชบายมาใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นโดยพัฒนางานวิจัยสร้างองค์ความรู้พัฒนานวัตกรรมและนวัตกรรมเพื่อการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นมีการจัดทำฐานข้อมูลชุมชนและสมรรถนะภาคีเครือข่ายได้รับการจัดอันดับเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความโดดเด่นด้านการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืนเป็นอันดับ 6 ของอาเซียนโดยมูลนิธิส่งเสริมทบวงมหาวิทยาลัย ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้น้อมนำแนวพระราชดำริเพื่อแก้ไขปัญหาของชุมชนท้องถิ่นและสังคมให้ประชาชนมีคุณภาพมาตรฐานชีวิตที่ดีมีการวิจัยพัฒนานวัตกรรมเชิงพื้นที่จนเกิดการจดสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรนำองค์ความรู้ไปแก้ปัญหาพัฒนาคุณภาพชีวิตสร้างมูลค่าและทุนทางสังคมช่วยลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำให้กับชุมชนท้องถิ่นและเกิดการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้งและ 108 ครั้งประจำปี 2558 ถึง 2565 เป็นวันที่ 3วันนี้ที่อาคาร Impact Forum ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถไปมอบประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้งและ 108 ครั้งประจำปี 2558 ถึง 2565 ของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติในส่วนกรุงเทพมหานครเพื่อแสดงความขอบคุณเชิดชูเกียรติผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจและยกย่องสถาบันต่างๆที่ให้การสนับสนุนการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องโดยมีพระภิกษุรับเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้งและ 108 ครั้งจำนวน 16 รูปผู้แทนสถาบันต่างๆรับประกาศเกียรติคุณจำนวน 42 หน่วยงานผู้บริจาคโลหิตรับเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้งและ 108 ครั้งรวม 1,670 คนทั้งนี้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้เป็นแกนกลางในการจัดหาโลหิตของประเทศให้มีปริมาณเพียงพอมีคุณภาพความปลอดภัยสูงสุดตามมาตรฐานสากลสำหรับผู้ป่วยในปี 2567 จึงได้รณรงค์ให้มีการบริจาคโลหิตอย่างสม่ำเสมอทุก 3 เดือนหรือปีละ 4 ครั้งภายใต้โครงการให้โลหิตให้ชีวิตให้ประจำ Give Blood Give Life Give Forever เพื่อเพิ่มจำนวนผู้บริจาคโลหิตรายใหม่ให้มากขึ้น
ดอยคำเปิดตัวนิทรรศการ 30 ปีกับการพัฒนาที่ยั่งยืนศาสตร์พระราชาในตำราดอยคำ ณ สถานีดอยคำ วันนี้คุณหญิงจันทนีธนรักษ์ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและกรรมการบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดเป็นประธานเปิดตัวสถานีดอยคำภายใต้โครงการดอยคำ 30 ปีกับการพัฒนาที่ยั่งยืนบริเวณพื้นที่สื่อประชาสัมพันธ์ภายในสถานีรถไฟฟ้า BTS ราชเทวีเป็นนิทรรศการเผยแพร่พระเกียรติคุณเรื่องหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อตั้งบริษัทและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ด้วยทรงตั้งพระราชหฤทัยมั่นที่จะสืบสานรักษาและต่อยอด นิทรรศการจะจัดต่อเนื่อง 1 ปีแสดงจุดเริ่มต้นตั้งแต่จัดตั้งบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดเมื่อปี 2537 และพัฒนาการจนถึงปัจจุบันรวมถึงเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDGs 17 เป้าหมายที่ดอยคำดำเนินงานมาตลอด 30 ปีนอกจากนี้ยังมีโซนแกะล้างเก็บเป็นกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมให้ประชาชนนำขวดพลาสติกและกล่อง UHT มาคัดแยก ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานกล่องกระดาษและขวดน้ำที่ทรงใช้และคัดแยกเก็บไว้ร่วมในกิจกรรมเพื่อนำไปรีไซเคิลใช้ประโยชน์ต่อไปประชาชนทั่วไปและที่ใช้บริการรถไฟฟ้า BTS สามารถเลือกซื้อสินค้าดอยคำได้ที่ Pop-up Store ดอยคำช็อปบนสถานีรถไฟฟ้า BTS ราชเทวีได้จนถึงปีหน้า
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปีนีเทียมอำพรดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ